คลิปนี้เป็นการแยกสารโดยวิธีการตกผลึก หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า crystallization ครับ การตกผลึกนี้เราจำเป็นครับที่จะต้องทำให้สารนั้นเป็นสารละลายที่อิ่มตัว สารละลายที่อิ่มตัวก็คือ saturate solution นั่นเองครับ สารละลายที่อิ่มตัวแล้วจะสามารถตกผลึกได้ในที่สุดนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกระตุ้นหรือเร่งให้เกิดการตกผลึกได้ แต่ก่อนที่เราจะไปทำให้เกิดการตกผลึกนั้น เราจำเป็นต้องทำให้สารละลายนั้นอิ่มตัวเสียก่อนครับคำว่าสารละลายอิ่มตัวนั้นเนี่ยก็หมายความว่าอะไร หมายความว่าจะต้องประกอบไปด้วย solvent และ solute ผสมกันอยู่ solvent ก็คือตัวทำละลาย solute ก็คือตัวละลายนั่นเองครับ ในการที่เราจะทำให้สารนั้นอิ่มตัว เราจำเป็นจะต้องเพิ่ม solute เข้าไปครับ การทำให้สารละลายนั้นอิ่มตัวเป็นการเพิ่ม solute แต่เรา fix ให้ solvent นั้นมีจำนวนมีปริมาณเท่าเดิมก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้สารละลายอิ่มตัวก็คือการบวก solute เข้าไปครับ solute นี้ก็จะต้องละลายใน solvent แล้วก็จะได้สารละลายที่มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับ แต่เมื่อไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย solute ที่เติมลงไปก็จะไม่ละลายแล้ว ณ จุดนี้เราเรียกว่าจุดอิ่มตัวจุดหนึ่งละ แต่เราสามารถทำให้มันละลายได้อีกครับ ด้วยการเพิ่มความร้อนเข้าไป เมื่อเพิ่มความร้อนแล้วก็จะทำให้ละลาย solute ได้มากขึ้นครับ แต่พอให้ความร้อนไปถึงจุดหนึ่งแล้ว ก็รับไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับ solvent รับไม่ไหวแล้ว ก็ไม่สามารถละลายได้อีกแล้ว ไม่ละลายแล้วก็เรียกว่า saturate solution นั่นเองครับ ในช่วงแรก ๆ ที่ saturate solution นั้นเนี่ยนะเป็นสารละลายอิ่มตัว ถ้าให้ความร้อนไปจนมันละลายจนมันไม่ละลายอีกแล้ว ก็จะถึงจุดหนึ่งที่ชื่อว่า super saturated solution ครับ นี่คือการอิ่มตัวแบบยิ่งยวดเลย ซึ่งการอิ่มตัวแบบยิ่งยวดนี้นะครับ ก็จะเกิดขึ้นในภาวะที่มีความร้อน แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เจ้า super saturated solution นี้เย็นตัวลงนะครับ เขาเย็นตัวลง ถูกทำให้เย็น ก็จะเกิดการตกผลึกเกิดขึ้น นะครับ เนื่องมาจากว่าอะไรเอ่ย เมื่อสารเนี่ยเย็นตัวลง อนุภาคก็จะขยับเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันมากขึ้นนะครับ อนุภาคของน้ำซึ่งเป็นตัวกลางให้เจ้า solute พวกนี้เข้าไปละลายอยู่เนี่ย ก็จะขยับตัวเข้ามาใกล้มากยิ่งขึ้น ทำให้โมเลกุลหรืออนุภาคของไอ้เจ้า solute ไม่มีที่อยู่แล้ว ก็เลยต้องถูกแยกออกมา อันเนื่องมาจากไม่มีพื้นที่ว่างพอที่จะให้ solute เข้าไปแทรกอยู่แล้ว นี่คือในมุมมองที่ละเอียดลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นการทำให้เย็นตัวเนี่ยสำหรับสารละลายที่เป็น saturate หรือ super saturate solution ก็ตาม ก็จะเป็นการทำให้เกิดการแยกออกจากกัน ซึ่งส่วนที่ถูกแยกออกนั้นเป็นส่วนที่ไม่ละลายแล้ว ไม่ละลายได้ในน้ำแล้ว คือไม่มีที่ว่างมากพอ ในที่นี้นะครับนะทีนี้ในการทำให้เย็นตัวเนี่ยก็มีอยู่ 2 ลักษณะอีกเช่นเดียวกัน ก็คือการทำให้เย็นตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็การเย็นตัวอย่างช้าๆนั่นเองครับ การเรียงตัวของการเย็นตัว 2 แบบนี้ก็จะไม่เหมือนกันครับ เพราะถ้าเกิดว่าเย็นตัวอย่างรวดเร็ว จะได้ผลึกที่เล็ก แล้วก็ละเอียด ผลึกก็จะไม่สวย เราก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเย็นตัวอย่างช้าๆสารก็มีเวลาในการจัดเรียงตัว เพราะฉะนั้นจะได้ผลึกใหญ่นะครับ ลักษณะก็จะหยาบ แต่ผลึกจะสวยนั่นเองครับ นี่คือการตกผลึก ตกผลึกเพื่อแยกสารออกจากกัน แยก solute ออกจาก solvent แต่การตกผลึกนี้ไม่ได้ทำให้ไอ้เจ้า solvent กับ solute บางส่วนแยกออกจากกันได้นะครับ เนื่องจากว่าก็ทำให้เกิดสารละลายนะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของ solvent ที่เติมลงไป ถ้าเกิด solvent มาก solute ที่ละลายอยู่ในนั้นได้ต่อก็จะมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนที่ตกผลึกออกมานี่คือส่วนที่เกินจากที่ว่างที่มีให้อยู่นั่นเองครับ นี่คือการตกผลึก